ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ น้าไก่จำเป็น ต้องพาพวกเราย้ายหมายกันแล้วนะฮะ หมายแรกไม่เอาเลยนะครับ ส่วนหมายนี้ก็จะอยู่ตรงทางเข้าโรงเรียนหอวังปทุมนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะนะหลายคนบอกน้าไก่อยู่นะครับ ว่าปลามันเข้านะ แต่ก็ยังไม่เคยมาสักทีนะครับ ไหนๆวันนี้ไม่มีที่ไปแล้วก็เลยมาลองสักหน่อย ไม่รู้ว่ามันกินหลุมไหนนะครับ สามไม้แรกก็ตีกองๆกันไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปลามันจะเข้านะครับ อืม เฮียเอ้ย มากินตอนกูทำกล้องไงนะ คันพุ่งเลยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ปลาอะไรวะ โอ้โห สายมาตรฐานคลองเปรมมาแล้วนะครับตัวแรกโอ้ ในรอบอาทิตย์เลยนะเนี่ย อันนี้ก็พาให้ตกอกตกใจนะครับ ดูนะ เฮ้ย นี่นะครับผม ตัวแรกในรอบสองอาทิตย์นะครับไซส์มาตรฐานคลองเปรม วันนี้น้าไก่ร่อนแห้วแล้วนะครับประมาณบ่ายสองกว่าสองโมงครึ่งนะครับผมนี่นะ ดึงคันพุ่งเลยนะครับตัวแค่นี้ ไม่ นะครับผม อุตส่าห์ฝ่าแลนไหม น้องมันอยากกินเบาเอาไปทอดนี่ครับ มากินไร อืม วิ่งครับตัวนี้วิ่งนะฮะ มีไซส์นะ ไซส์นะครับผม โอ้ นี่นะครับ เหมือนติวๆเลยนะฮะ ปลาน่าจะกินช่วงใกล้ๆจะบ่ายสามนะครับ นี่นะ เห็นชัดป่ะ เอ๊ะ เนี่ยครับเพื่อนๆไซส์มาตรฐานนะครับคลองเปรม ปลาคลองได้ไซส์นี้ก็บุญหัวแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับ น้าไก่คิดว่าขอวัดปลาใหญ่อีกทีนึงนะ ถ้าได้ปลาใหญ่อีกตัวหนึ่งเราเก็บของกลับบ้านเลยนะครับวันนี้ วิ่งไหมวิ่งไหม โอ้โห วิ่งครับ เพื่อน วิ่งคู่เลยนะฮะดูดูมันทำ นี่นะ ตีเหยื่อก่อนค่อยค่อยปล่อยมันนะ ก็สำหรับผลงานปลารวมวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้ปลานิลใหญ่อยู่สองตัวนะฮะ ส่วนกุ้งก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผม วันนี้ก็ออกหมายแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงน่าจะประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะฮะตอนนี้ สองหมายนะครับ พอรอดแห้วครับผมไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ